คนอื่นทักยังไม่เจ็บใจเท่าคนในครอบครัวเลย วันนี้แหละฉันจะมาเปลี่ยนโฉมใหม่แปลงโฉมให้สวยกว่าเดิม
หลังจากสามเดือนนะคะพอใจมากค่ะรู้สึกว่าหน้าเราเด็กลงแล้วก็แบบมีคนทักเยอะว่าหน้าหวานขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ อ๋อ มาทำโซยังค่ะ ยุบโหนก กอโหนก แล้วก็กอกรามค่ะ ปัญหาก็คือแบบว่าโหนกใหญ่มาก ถ่ายรูปไม่สวยเอออันดับแรก แล้วก็มีคนทัก
หน้าเราดุแล้วก็คนในครอบครัวด้วยแหละดุมากขนาดลูกยังแบบทักหน้าดุเลยก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่โรงพยาบาลเอเชียค่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูนะคะว่าทำออกมาแล้วหน้าสวยมากขนาดไหนค่ะจะเปลี่ยนมากขนาดไหนค่ะวันนี้มาเช็คที่เราทำยุบโหนกกอกรามหลังจากสามเดือนนะคะพอใจมากค่ะรู้สึกว่าหน้าเราเด็กลงแล้วก็แบบมีคนทักเยอะว่าหน้าหวานขึ้นนะคะคือสวยขึ้นเลยอะค่ะหน้าไม่ดุเหมือนเดิมอะค่ะคุณหมอดูแลดีมากค่ะมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะเวลาเราหาลูกค้าเรามั่นใจมากขึ้นเวลาถ่ายรูปโหนกเราจะไม่ใหญ่เลยค่ะฝากถึงเพื่อนๆที่อยากมายุบโหนกแก้มตัดกรามกอกรามต้องมาที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะคือสวยจบที่เดียวเลยค่ะสวยปลอดภัยมั่นใจที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะบ๊ายบายค่ะ